เอานะ รีบมาเอานะ มึงจะอยากได้แผ่นดินเขมรนะลาว อีลาว มึงอยากรวมกับไทยจะมาเอาแผ่นดินเขมรนะลาว รีบมาเอาเด้อลาว กูฝากคลิปนี้ให้ถึงลาวนะ รีบมาเอานะ มึงจะอยากได้แผ่นดินเขมรนะลาว อีลาว
ยังข้ามตะเข็บชายแดนไม่ได้เลย ส่วนไอ้ 3 วันจบอย่างเงี้ย ยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงว่าไอ้ 3 วันเนี่ย เอ้ย 3 วันเป็นไง จบหรือไม่จบ 3 วันมึงอะได้แค่ไหน ถ้ามึงได้ 3 วันจบอย่างเงี้ย มึงเนี่ยเป็นฮีโร่ของไทยแล้ว แต่ถ้าทำไม่จบอย่างเงี้ย มึงเนี่ยรับไปเลยเต็มๆ
สาวเขมรเดือดหนัก พี่ๆ FC บอกว่า หาว่าคนลาวและคนไทยอยากไล่แผ่นดินเขมร โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง เฮาสิเอามาอีสังแผ่นดินเขมรแม่นบ่ พี่ๆ FC ล่าสุดบอกว่ารอ 3 วันยังบ่ทันเห็นมา หนุ่มเขมรและสาวเขมรเดือดหนัก หาว่าคนลาวและคนไทยอยากไล่แผ่นดินหรือว่าที่ดินของเขมร บอกว่าให้มาเอาไล่เลย สิเอามาหาอีสังแผ่นดินเขมร แผ่นดินตัวเองก็หลายพอแฮงแล้ว บ่อยากได้อยากไล่เลยของเขมรน่ะเนาะ พี่ๆ FC แล้วบ่มีผู้ใดอยากไปไล่ของเขมร นับแต่คนไทย นับแต่คนลาว บอกได้เลยว่าไม่มีใครอยากไล่เลยนะคะ เฉพาะแผ่นดินไทย คนไทยก็เยอะอยู่แล้ว แล้วแผ่นดินลาว คนลาวก็เยอะอยู่แล้ว ไม่มีใครอยากไล่แผ่นดินคุณดอกค่ะ คุณเขมร แล้วที่หนุ่มเขมรบอกว่ารอ 3 วัน อย่ารอเลย เดี๋ยว F-16 ของไทยจัดให้แล้ว อย่ามาร้องไห้เสียน้ำตาทีหลังกะแล้วกันเนาะ พี่ๆ FC บอกได้เลยว่าสาวเขมรใจกล้า และหนุ่มเขมรคนนี้ใจกล้ามาก พูดท้าทายทั้งสองประเทศ ทั้งประเทศลาวและก็ประเทศไทย ท้าทายว่า หาว่าคนลาวและคนไทยอยากไล่แผ่นดินเขมร คนไทยและคนลาวสิเอามาอีหยัง สิ่งที่เกิดยังบ่ทันอยากยอมรับว่าตนเองเป็นคนเริ่มก่อน ตามที่น้องเดียคิดว่า FC คิดว่าแนวใด หรือว่าน้องเดียคิดผิดบ่ พี่ๆ FC ตามที่น้องเดียคิดว่านะ เพิ่นน่าจะคิดว่าเฮานี่ไปอยากไล่แผ่นดินของเพิ่นตามที่เพิ่นพูดเนาะ และสิ่งสำคัญเพิ่นยังบ่อยากยอมรับความจริงว่าเพิ่นเป็นคนเริ่มก่อน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเพราะเพิ่นเป็นคนเริ่มก่อน ทั้งทหารของเพิ่นก็บอกแล้วว่าตนเองเป็นคนเริ่มยิงเข้าไทยก่อน แล้วพอมีไทยปะทะเข้าคืน ก็หาว่า คนไทยอยากได้แผ่นดินของเพิ่น แล้วสิ่งที่คนลาวเข้าข้างคนไทย ก็หาว่าคนลาวอยากได้ที่ดินของเพิ่นมาครอบครอง ก็แล้วน้องเดียเป็นคนลาวนะพี่ๆ FC แล้วสิเอามาเฮ็ดอีสังนะ ทั้งที่หม่องที่อยู่หั่นน่ะก็เยอะแยะพอแฮงแล้ว แล้วไปเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะ ที่หนุ่มเขมรคนนี้บอกว่าบ่อยากใช้สินค้าไทย บอกว่าถ้าบ่มีเขมรใช้สินค้าไทยแล้ว สินค้าไทยเจ๊ง ป๊า ท้าทายขนาด บอกได้เลยว่าขนาดทหารของเพิ่นเองบ่ได้กินมาม่าไทย ยังอ้อนวอนขออยากให้ไทยส่งให้
ลองปิดดิ ลองปิดดิ เก่งจริงก็ปิดดิ เราจะรู้ว่า โอ้ จริงๆ กัมพูชาไม่ได้พึ่งพาไทย หมายถึงว่าพึ่งพาไทยตลอดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าทุกด้านอย่างเงี้ย เขาก็ยังมีมหามิตร ก็มีเพื่อนบ้านอีกเพียบอะ ก็ยังมีประเทศอื่นๆ อีกเพียบอะ มันถ้าเราคิดในทางความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไทยกับกัมพูชาอย่างเงี้ย ถือว่าไทยเกินดุลกัมพูชามากเลย เพราะฉะนั้นการปิด ถ้าปิดเมื่อไหร่ ก็ฉิบหายเมื่อนั้นน่ะ หมายถึงว่าเศรษฐกิจไทยหรือว่า <coughs> นักลงทุนไทยอย่างเงี้ย ก็ร้องไอ้พวกที่แม่งบ้าๆ ไอ้พวกที่ร้องเขาเรียกอะไรอะ ไอ้คลั่งชาติ ชาตินิยมที่มันไร้ความคิดอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มารับผิดชอบเหี้ยอะไรหรอก ลองปิดเลย กูคนนึงอะ ยุให้ปิดเลย กูกะแล้ว ถ้ากูเป็นไปได้นะ กูก็อยากบอกคนของกูอย่างเงี้ย คือบอกประชาชนของกูอะ เลิกใช้สินค้าพวกแม่งเลย เหี้ย ใช้ทำเหี้ยอะไรอะ ของพวกเนี้ยไม่ต้องใช้ของมันเลย เราไปใช้ของจีน เราไปใช้ของเวียดนาม หรือว่าเราทำกันเองก็ได้เหมือนกันนะ ไม่จำเป็นเลย แล้วก็ถ้าปิดเลยอะ จริงๆ กูอยากให้ปิดจริงๆ เลยอะ กูก็อยากรู้เหมือนกันนะ มึงจะมีศักยภาพขนาดไหนวะ แหม แพ้แล้วชวนตี
ล่าสุดบอกว่าจะทำสินค้าออกมาใช้เอง แล้วบางครั้งบางตอนบอกว่าจะไปใช้สินค้าจีนแทนสินค้าไทย ลองดูสิคะ ลองดูเนาะ พี่ๆ FC ลองดูว่าจะทำได้ไหม ลองดูว่าคำพูดของคุณจะทำได้ไหม ที่บอกว่าจะผลิตสินค้าออกมาใช้เอง หรือว่าจะกลับไปใช้สินค้าจีน แล้วมาดูกันสิว่าไม่มีเขมรใช้สินค้าไทย แล้วสินค้าไทยจะเจ๊งเหมือนที่กับหนุ่มเขมรคนนี้พูดไหม แต่น้องเดียคิดว่าน่าจะพัฒนาไปกว่าเก่าในประเทศไทย ถ้าบ่มีเขมรมาใช้สินค้าของไทยหั้นนะ น้องเดียเชื่อว่าจั่งซั้นใด เพราะว่าคนลาวและหลายประเทศที่เขายังต้องการใช้สินค้าไทย เพราะว่าหยัง เพราะว่าสินค้าไทยเป็นสินค้าที่ใช้ดี แล้วก็คุณภาพดี แล้วก็เป็นสิ่งแบบดีนะ แล้วก็ เป็นอาหารการกินกะแซ่บ ยกตัวอย่างว่าเป็นรถราง หรือว่าเป็นรถ เป็นสินค้าอื่นๆ เป็นรถจักร รถใหญ่ รถอีหยังก็ค่อนข้างว่าสินค้าไทยเป็นสินค้าที่ดีระดับหนึ่งสำหรับคนลาวเลยก็ว่าได้เนาะ พี่ๆ FC ไปฟังอีกทีที่สาวเขมรคนนี้เอ่ยบอกว่า
เอานะ รีบมาเอานะ มึงจะอยากได้แผ่นดินเขมรนะลาว อีลาว มึงอยากรวมกับไทยจะมาเอาแผ่นดินเขมรนะลาว รีบมาเอาเด้อลาว กูฝากคลิปนี้ให้ถึงลาวนะ รีบมาเอานะ มึงจะอยากได้แผ่นดินเขมรนะลาว
ยังข้ามตะเข็บชายแดนไม่ได้เลย ส่วนไอ้ 3 วันจบอย่างเงี้ย ยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงว่าไอ้ 3 วันเนี่ย เอ้ย 3 วันเป็นไง จบหรือไม่จบ 3 วันมึงอะได้แค่ไหน ถ้ามึงได้ 3 วันจบอย่างเงี้ย มึงเนี่ยเป็นฮีโร่ของไทยแล้ว แต่ถ้าทำไม่จบอย่างเงี้ย มึงเนี่ยรับไปเลยเต็มๆ
เนาะ
สาวเขมรบอกว่าไทยกับลาวเนี่ย
และหนุ่มเขมรบอกว่าลาวนี่ไปอยากไล่ที่ดินหรือว่าแผ่นดินของเพิ่น
ต้องการ
ลาวบ่ได้อยากไล่เด้อ แล้วก็คำว่า ถ้าคำท้าทายของเพิ่น หรือว่าน้องเดียฟังผิดบ่ พี่ๆ FC ที่เพิ่นบอกว่า ถ้าไทยรบไล่ใน 3 วัน ถือว่าไทยเป็นฮีโร่ ถ้าไทยรบบ่ไล่ใน 3 วัน เพิ่นบอกว่าให้ไทยเตรียมตัว เตรียมตัวอิหยัง คนไทยเตรียมตัวตั้งแต่มื้อแรกแล้ว บ่ต้องรอให้ถ้า 3 วันดอกเนาะ พี่ๆ FC คำว่าอยากไล่ของเพิ่นนี่นะ คือสาวเขมรปากแจ๋วท้าทายนี่นะ พี่ๆ FC อู้ ฮับสภาพตัวเองให้ไล่ก่อน แล้วอย่ามาร้องห่มร้องไห้ขอชีวิตจากคนไทยทีหลังก็แล้วกันเนาะ คลิปวิดีโอนี้น้องเดียเองก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้ ถ้าเกิดว่าน้องเดียเว้าคำใดที่ผิดพลาดหรือว่าพาดพิงถึงพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทย คำใดที่บ่ดีน้องเดียก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหลายๆ เด้อ แล้วมีเขมรท่านหนึ่งว่า บอกว่าคนลาวอยากไล่ยอดไลค์ บอกได้เลยว่า ที่เขมรบอกว่าบ่ได้ไล่จากคนไทย ได้ไล่จากเขมร คนเขมรเป็นคนมาเบิ่งให้ น้องเดียกล้าปฏิเสธคำนี้ได้เลยว่า น้องเดียบ่ได้ต้องการให้เขมรเข้ามาเบิ่ง น้องเดียต้องการให้แต่พ่อแม่พี่น้องประชาชนไทยเข้ามาเบิ่งเท่านั้นเนาะ พี่ๆ FC พ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี บ๊ายบาย